สำหรับไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับมากันอีกแล้วนะครับกับรถที่ให้ความคุ้มค่าคุ้มราคาและเติมเต็มความสุขและความสนุกในการขับขี่ Mercedes-Benz CLS 53 AMG ตัวรถคันนี้นะครับปี 2019 เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 46,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เป็นเลือกเคเราตั้งเพียง 2,790,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถ Mercedes-Benz CLS 53 อยู่คันนี้ห้ามพลาดนะครับคันนี้มาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ 3,000 เบนซิน V6 นะครับให้กำลังแรงม้าถึง 435 แรงม้านะครับและในส่วนของตัวบอดี้นะครับให้ความสปอร์ตในรถซีดานนะครับที่ลงตัวสุดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความสวยจากด้านหน้าด้วย part ชุดแต่ง AMG Sport Package นะครับตกแต่งกระจังหน้ามาแบบ GT Sport นะครับคันนี้มีระบบความปลอดภัยมีกล้องแบบ 360 องศาเลย ในส่วนของไฟด้านหน้านะครับก็มาพร้อมด้วยฟังก์ชัน Multi Beam LED นะครับล้อลายด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อลาย AMG 53 เฉพาะรุ่นนี้เลยนะครับเป็นสีแบบ Bi-Color ด้วยนะครับให้ไซส์ขนาดถึง 20 นิ้วนะครับระบบการขับเคลื่อนนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าขับสนุกแน่นอน เพราะคันนี้มาพร้อมด้วยการขับเคลื่อนแบบ 4MATIC หรือการขับเคลื่อนแบบ4ล้อนั่นเอง ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ ตัวรถสีขาวเราจะเห็นเด่นชัดมาก เพราะว่าสำหรับตัว CLS 53 AMG นะครับ จะมีการตกแต่งเป็นแบบ Night Package เข้ามาเลยนะครับ กระจกมองข้างต่างๆ เป็นสีดำคิ้วขอบต่างๆ ตรงนี้นะครับจะทำเป็นสีดำมาทั้งหมด โดยปกติในรุ่น CLS ถ้าไม่ใช่รุ่น AMG นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแบบโครเมียม ในส่วนของฟังก์ชันประตูมาพร้อมด้วยประตู Keyless Go นะครับที่เราสามารถล็อกรถเปิดรถเนี่ยไม่ต้องใช้กุญแจเลย เปิดประตูเข้ามานี่ครับ รถซีดานทรงสปอร์ตนะครับ กระจกจะไร้ขอบนะครับเป็นแบบ frameless หลังคาเป็น Sunroof นะครับสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้ด้วยนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับก็ตกแต่งจากโรงงานมาเลยคือตัวสปอยเลอร์ตัว ducktail ตัวนี้นะครับปลายท่อนะครับตัวนี้เป็น diffuser ปลายท่อคู่นะครับฝาท้ายต่างๆ เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าพร้อมด้วยระบบ hands-free ที่เท้านะครับเตะเปิดเตะปิดก็ได้นะครับห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของรุ่น CLS นะครับ ดูครับกว้างและลึกมากนะครับการจุเก็บสัมภาระนะครับกระเป๋าเดินทางต่างๆใส่ได้แบบสบายๆเลยเอาว่าตัวรถในรุ่นนี้นะครับกับงบประมาณไม่ถึง 3 ล้านบาทนะครับเพียงแค่ 2,790,000 บาทนะครับหากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับหรือคันนี้สามารถสแกน QR Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือสนใจรถเข็นทางเบนซ์ของเรานะครับสามารถเข้าไปรับชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ www.benzk.com นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกกันแบบจุใจกันกว่า 200 คันเลย ตัวนี้จะเป็นเบาะหนัง Nappa ตัดสลับด้วย Alcantara พร้อมด้วยเดินด้ายแดง แล้วก็ตัว seat belt ครับนี่ครับเป็นสีแดงให้ความสปอร์ตทั้งคันเลยนะครับเข้ามาเป็นช่องสารนะครับก็ CLS 53นะครับต้องบอกว่า CLS เนี่ยเป็นรถคลาส S แน่นอนครับคือความกว้างนั่งสบายนะครับหลังคาตัวนี้เป็นแบบสไตล์แบบคูเป้หลังคาลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็จะกังวลว่ากลัวหลังคาจะเตี้ยนั่งไม่สบาย ผมการันตีครับผมสูง 185 เซนนั่งศีรษะไม่ติดด้วยนั่งสบายโปร่งโล่งนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฟังก์ชัน ต่างๆนะครับ Entertainment คันนี้มาพร้อมด้วยเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System ด้วยนะครับ เป็นเครื่องเสียงระดับพรีเมียมเลย ไฟ Ambient Light ต่างๆนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ถึง 64 โทนสีเลยนะครับนี่มาดูความกว้างนะครับ แล้วก็ตัวหนังนุ่มสภาพใหม่เป็นหนังนะครับ ตัดสลับด้วย Alcantara ด้วยนี่ครับ เดินด้ายแดงสวยงามมากนะครับสำหรับรุ่น CLS 53 นะครับ คันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นในดวงใจของผมเลยนะครับ ในเรื่องของความสวยงามตั้งแต่ภายนอกและภายในชุดคอนโซลขนาดใหญ่หน้าจอ Wide Screen Cockpit นะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับก็สามารถรองรับระบบแอปพลิเคชัน Apple CarPlay Android Auto ก็ได้ ตัวหน้าจอเรือนไมล์ก็สามารถปรับเปลี่ยนในเรื่องของดีไซน์ของตัวหน้าจอได้นะครับ มีสปอร์ต มีคลาสสิก แล้วก็ progressive คุณลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนตัวหน้าจอตัวนี้ได้เลย ระบบความปลอดภัยแน่นอนครับ CLS เป็นรุ่นรถหนึ่งในอยู่ในคลาสที่ต้องบอกว่าเป็นคลาส S ระบบความปลอดภัยให้มาแบบครบครันเลยนะครับสำหรับโมเดลปี 2019 คันนี้ มีตั้งแต่ระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ มีระบบ Blind Spot เป็นระบบที่เวลาเราขับรถ เราจะออกเลนซ้ายหรือขวา ถ้ามีรถอยู่ในมุมอับไฟจะมีการแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบ lane tracking ด้วยนะครับ เป็นตัวรักษาตัวรถให้อยู่ในเลนนะครับ อันนี้เป็นระบบความปลอดภัยที่ใช้ดีในขณะที่เราขับขี่นะครับ ช่วงล่างต่างๆ ตัวนี้เป็นช่วงล่าง Air Suspension หรือถุงลมนั่นเองนะครับ ให้ความนุ่มนวลในขณะที่เราขับขี่ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่เราใช้ความแรงของตัวที่เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวช่วงล่างตัวนี้นะครับ ก็จะมีความหนึบมาก ๆ ขับขี่ดีมาก ๆ พร้อมด้วย ระบบช่วยเหลือของตัวรถนะครับ ก็มีมาให้ครบเลย มีระบบ Adaptive Parking Pilot นะครับ หรือระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ มีระบบ Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ ก็มีมาให้แบบครบครันเลย รถคันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าแน่ ๆ นะครับ กับงบประมาณเพียงแค่ 2,790,000 บาท คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz CLS 53 คันนี้นะครับ ปี 2019 เลขไมล์วิ่งเพียง 46,000 กิโลเท่านั้นเอง กับราคาสุดพิเศษที่เป็นเลขเคเราตั้งเพียง 2,790,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ความสุขและความสนุกในการขับขี่กับรุ่นนี้ Mercedes-Benz CLS 53 AMG กับรถคันนี้นะครับ ราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคเราตั้งเพียง 2,790,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ